ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ เย็นสดชื่นมาก ดอกสวยมากจ้ะ ดอกแห้งนะคะ ยังมีเยอะ เมื่อกี้หน้าโมโห <laughs> กดภาพไม่ไปจ้ะ เพราะว่าใส่ถุงมือหนานะ หอมก็เลยตัดให้โผล่มาเหลือแต่นิ้วโป้ง เก็บดอกสวยๆ จะโชว์พี่น้องสักหน่อยหนึ่ง ผึ้งขาลายหมวกส้มจ้ะ แก่ละ โอ้ย นกตกใจ มาจ้ะ มาจ้ะ FC รออยู่ อือหือ อยู่คนเดียว <laughs> คุณเรมโบ้อยู่ไกล เห็นแล้ว เห็ดมาเป็นกลุ่มเล็กๆ เลย เขาจะไม่โตไปไหนหรอก เพราะว่าเขาอยู่ดินแก่นๆ จ้ะ โอ้ย ดูความสดชื่นของผืนป่าพี่น้องใกล้น้ำตกนะคะ มอสเขียวมากค่ะ แถวๆ นี้ก็คือที่คุณแรมโบ้เขาใช้ไม้เท้าชี้ให้นั่นแหละ ตรงนู้นเป็นที่ต่ำนะ ทางเดินลงไปน้ำตก แล้วดูจ้ะพี่น้อง เห็ดจ้ะ นี่ เต็มเลยค่ะ ดอกประมาณนี้คุณแรมโบ้เขาก็ชอบนะ ลูกค้าก็ชอบจ้ะ มาเก็บกัน เห็ดแบบนี้รักษาได้นานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บดอกใหญ่ๆ บานๆ อีกป่าถัดๆ ไปนะ จ้า มารับความสดชื่นจากธารน้ำเย็นๆ บนเขานะคะ เย็นสดชื่นมาก พี่โบ้มาแล้วจ้า หอมบอกให้แกมารับตรงนี้นะคะ เรามาถึงตรงธารน้ำตกจริงๆ มีสิทธิ์คุณแรมโบ้บอกนี่ตะกร้าที่สองนะคะ แอบเก็บค่ะ แอบเก็บ <laughs> จ้ะ ตอนนี้เราพาพี่น้องมาอยู่ตรงที่เราเคยเก็บเห็ดทรัดทุกๆ ปีนะคะ ทรัดขั้นตะแหลนและนี่ภูเขานี่นะคะ แต่ตอนนี้ทรัดยังไม่มานะคะ แต่ว่าเราเจอเห็ดมันปู นี่ค่ะ มองไกลๆ ก็จะเหลืองๆ แบบนี้นะ เราก็จังกระโดดธารน้ำนี้ไปจ้า เดี๋ยวไปเก็บด้วยกันเลย ใบไม้ใบหญ้ายังเป็นสีชมพูเลยค่ะ โอ้ <laughs> แหม เก็บจนงงเลยว่ามัน คิดว่าไม่ใช่เห็ดเหลืองซะอีก ถ้าเก็บก็จะยากนิดหน่อยจ้ะ ขอให้มีเห็ดเถอะ เก็บได้ภูเขาเห็ดดำนะคะ ตรงนี้นะ แต่ยังไม่มาจ้ะ ดูแล้วจ้ะ นี่นะคะ ใช้ทางนั้นเลยจ้ะ เตรียมแรงเอาไว้ปีนเลยนะคะ ทุกๆปีเราก็จะมาเก็บตรงนี้แหละ ทรัดขั้นตะละละค่ะ เห็ดผึ้ง สองดอก สองดอก ใช้ได้ ใช้ได้ แข็ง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  นี่ด้วยจ้ะ สุดยอดอะ ปาทิโท ปาทิโท ตัดสักหน่อย เผื่อขาเหลืองเนาะ โอ้ ใช้ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเอาไปแกงใส่ผักชีลาวแม่ย่านะคะ บางทีลูกค้าก็เล็กๆน้อยๆก็อยากได้เหมือนกัน อู้ เอาไหม คืน คืน คืนป่า คืนป่า ถึงบ้านคุณปีเตอร์นะคะ จำได้ไหมคะ ที่หอมเคยมาทำความสะอาดอะจ๊ะ อันนี้ก็คือตรงที่เรามาตกกุ้งแครปเตอร์นะ นี่ ไม่เห็นน้ำ อ๋อ น้ำอยู่ด้านโน้นจ้ะ อ๋อ นี่ไง นี่ค่ะน้ำจ้ะ มาเก็บกันเลยพี่น้อง คือไม่มีที่จอดรถนะคะ คุณเลมโบ้ก็จะจอดให้แบบถอยหน้าถอยหลัง ทางแคบๆจ้ะ แต่ว่าเห็ดเยอะมาก เห็ดเยอะมาก ก็เยอะประมาณเนี้ยนะพี่น้อง ในนี้ก็มีจ้ะ ที่เอานิ้วโป้ออกบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หอมเจาะมันจ้ะ เพราะว่านิ้วเราสั้น <laughs> ถุงมือยาว เราแตะหน้าจอไม่ไปจ้ะ ก็เลยใช้นิ้วโป้งนั่นแหละ แตะ ให้เครดิตโชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์เป็นคนชี้จุดจ้ะ เพราะว่าอยู่ฝั่งเขานะคะ ขายาวนะคะ อวบอ้วน จุดเดียว โห น่าจะค่อนตะกร้าเลยค่ะ เพราะว่ามีอยู่สองฝั่งนะคะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เสียงคุณเลมโบ้จ้ะ หลบเข้าป่าใต้ต้นสน มอสก็ดูเขียวนะ แต่ทำไมแห้งคะ เหมือนเส้นผมรัดเลย พี่น้องจ๊ะ นี่นะ นู่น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  โอ้โห นู่นจ้ะ นี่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  คนเก็บเห็ดหมดลาน <laughs> อากาศร้อน ดูจ้า ให้ปีนจอมปลวก ตะกร้าเกือบจะล้มซะละ โอ้พระเจ้า มาแล้วนะคะ เขตใกล้ใกล้โรงงานจ้ะ ตรงนี้ก็คือตรงที่นัดพบพี่น้อย เยอะมากแกพี่น้อง ตามตาม เขาก็อยู่แบบนี้นะคะ ขึ้นมาไม่ได้ ถูกมอสพันธนาการแล้วดูขานางจ้ะ โอ้โห นี่จ้าพี่น้อง ใต้ต้นยุ่งอะ อันไหนเห็ด อันไหนดอกไม้ อันไหนใบหญ้า เอา ผู้ชมไม่เห็นหรอกค่ะ แต่ว่าคนเก็บเห็นนะคะ เห็นแวบๆ มันก็จะสปาร์กสายตา เรียกได้ว่าเป็นภูเขาน้อยๆ แหละ แต่ว่าถ่ายให้ชมไม่ได้ มันอยู่ใต้มอสจ้ะ สวยมาก ใบหญ้าบาดจ้ะ โอ้ย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว 29 องศาพี่น้อง คือร้อนแล้วก็เหนื่อย เข้ารถทีไรดื่มน้ำทุกที ก้มไปก้มมา น้ำจะไหลออกจากปาก โห พี่น้องดู มันไปสวยในเมืองที่เราไม่มีนะคะ ที่เมืองเรามันไม่มีเห็ดจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ชื่นใจมากจ้ะ วันนี้โชคดีมากๆ เลย ไม่คิดว่าจะใช่นะ ตอนแรกนะ โอ้โห แอบมีเยอะจ้ะ แอบมี โห ดอกใหญ่มาก พี่โบน่ารักมากจ้ะ ไม่ใกล้ แต่ก็ไม่ไกล ดูแลกันเสมอ มีอีก มีอีก อยู่แถวนี้แหละ นี่ไง นี่ไง โอ้โห หักดังโพละค่ะ <laughs> ดูเหมือนขาใหญ่ <laughs> ขาใหญ่ ขาใหญ่ โอ้โห เรียกได้ว่า แบบนี้เลย โอ้ย ตะกร้าใบใหญ่ของเราจ้ะ โอ้โห สุดยอด ใช่ไหม โอ้ ใช่ด้วย เห็นนิดเดียว สุดยอดอะพี่น้อง โอ้ พระเจ้า เยอะมาก เยอะมากเลย ขอบอก เยอะจริงๆ น่าจะเต็มตะกร้าแหละงานนี้ พี่น้องจ๋า เป็นกระจุกกระจุก นู่นนู่นนู่น โอ้ย เก็บเก็บจ้า เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ หอมก็ กดวิดีโอบ้างไม่กดบ้างนะ เพราะว่า เย็นแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ตักลิงงอนเลยค่ะ เพราะว่าเรากำลังเก็บเห็ดเพื่อเดินทางไปป่าลิงงอนนะคะ มันก็ทิ้งไม่ได้เพราะมันเยอะ สีสันสวย ดอกไม้ใบหญ้างามหมด มองให้มันสวยงาม คุณแลมโบ้ก็งึดอยู่ ทำไมเห็ดเยอะจัง เคยเก็บไหมคะ ป๊าดพี่น้อง ดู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  เฮ้ย ดูดูพี่โบอยู่นี่ เยอะมากอะ เต็มตลิ่ง สวยด้วย สวยด้วย โอ้โห พี่น้อง แทบหงายตึง รถบรรทุกมูลสัตว์ ไปหว่านพืชผล ปะทะเข้าจมูก <laughs> แล้ววันนี้ข้าพเจ้าร่างกายอ่อนแอ <laughs> โอ้ย รถวิ่งไปวิ่งมาไม่สนเด้อ เก็บเห็ดจ้า แทบหงายตึง จะแวะไปสุดป่าลิงงอนแล้วคุณเลมโบ้บอกว่าที่รักแวะตรงนี้ไหม ที่เคยเก็บเยอะๆ หอมก็เลยแวะมาแจ็คพอตเลย พี่โบคุยกับแม่ย่าอยู่นะ เสียงดังก้องป่าเลยจ้า โอ้โห พี่น้องนู่นนู่นนู่นเปิด ดอกกำลังสวยด้วยจ้ะแบบนี้นะคะ เขาอยู่บนขุยสนนะ กับแม่น้องออรอนคิดว่าคุณย่า เสียงคุณเลมโบ้บอกว่าสามีเห็นสาก็คือฝากสวัสดีนะคะ เจออีกแล้วจ้ะจุดแจ็คพอตนะคะ นี่เยอะมากนะคะ จุดนี้เลยที่เราต้องมาที่นี่ แข่งกับเวลาแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตักลิงงอนด้วย โอ้ แห้งแห้งเก็บไว้ เรียกได้ว่า โอ้โห โอ้โห เห็ดไม่สวยเราไปแต่งได้นะคะ โอ้พระเจ้า ซ่อนอยู่ใต้มอสนู่นค่ะ เยอะมาก เยอะมากพี่น้อง ยอมรับว่าเอาตะกร้าใหญ่ไว้ในรถนะ เพราะว่าหิ้วไปหิ้วมาหนัก เพราะว่าเราเก็บรถเก็บเห็ดตามไหลทางนะ ต้องเข้าใจด้วย พี่น้องจะ เรียกว่าไปไม่เป็นเลยอะ เยอะมาก แต่ละดอกค่ะ ยุงตอมจ้ะ จ้ะตอนนี้ได้ตะกร้าที่สองนะคะ เป็นคลิปที่สองนะ หอมจะหยุดการเก็บเห็ดเอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่านี่คือเวลา 1 ทุ่มนะคะ จะเก็บลิงงอนค่ะ เก็บได้เท่าไหร่เดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะ หอมไม่ทำคลิปนะคะ เพราะรีบแล้วจ้ะ ต้องแข่งกับแสงอาทิตย์ละจ้ะพี่น้องนี่คือป่าลิงงอนนะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละ หอมจะทำงานแข่งกับเวลานะ จะไม่ให้คุณเลมโบ้ตักด้วยหรอกค่ะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วจ้า ผลงานของเราในวันนี้นะคะ การเดินทางไปเก็บลิงงอนแล้วก็เห็ดในป่าเมืองเดิม ที่สโมแลนด์นะคะ เรากลับมาถึงบ้าน5 ทุ่มนะคะ คุณโบกำลังเก็บภาพอยู่ โหวันนี้แบบว่าแดดร้อนจ้ะ แต่ก็พอได้พาพี่น้องฟินๆนะคะ ก็โชคดีมากจ้ะ ที่ได้หมวกไฟฉายนะคะส่องเก็บ ได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันมืดนะคะนี่คุณเลมโบบอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อบ้างแล้วค่ะ วันนี้คุณเลมโบก็ยังช่วยตักนะคะ แล้วก็แกก็ยังมาอาศัยไฟฉายด้วยนะ สนุกตื่นเต้นค่ะ เหนื่อยหน่อยแต่มีความสุขนะคะ ถือว่าไปเที่ยวนอกเมืองด้วยได้พาพี่น้องกินบรรยากาศต่างเมืองด้วยจ้ะ ลูกชายก็วนเวียนอยู่นี่ ตอนนี้ก็ที่เรามาถึงก็5 ทุ่มเนาะหอมก็มาดูแลพวกนี้ให้คุณเลมโบ้เขาดูหนังดูละครพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเลือกผลไม้ หนูหาอะไรลูกหาอะไรครับ โอ้ย จะมาอัปเดตให้พี่น้องชมในวันรุ่งขึ้นนะคะ เมื่อคืนนี้กลับมาถึง5 ทุ่มค่ะ ก็มาทำความสะอาดเห็ดอยู่โหก็หลายชั่วโมงอยู่นะคะ ค่ะเช้านี้เราก็รีบมาเลือกลิงงอนค่ะ ตอนนี้ก็ได้5กล่อง15 ลิตรแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ วันนี้ร้อนแบบว่าต้องใช้พัดลมช่วยเลยค่ะ เดี๋ยวคุณเลมโบจะเอาเห็ดไป เข้าตู้เย็นในโรงรถไว้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ผลไม้ด้วยค่ะ หอมก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวขอมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่จบบริบูรณ์เนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รวมยอดว่า เออ ทริปนี้เราได้จำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าค่าน้ำมัน 500 โครนนะคะ 500 โครนก็คือลิงงอน 10 ลิตรนี่ อันนี้ 15 แล้วค่ะ 5 ลิตรก็เป็นกำไรแล้วจ้ะ นี่นะคะ เห็ดนี่ก็ โอ้ ก็คิดดูว่ากิโลละ 680 บาทนะคะ เพราะว่าเราขายกิโลละ 200 โครนค่ะ ขายมาแบบนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าเราไปเก็บจากเมืองที่มีเห็ดเยอะแล้วเอามาขายในเมืองที่มันไม่มีเห็ดค่ะ ลูกค้าก็เริ่มจองกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ดูเวลาก่อน ดูเวลาก่อน เพราะว่าเราอาจจะไม่อยู่บ้าน <laughs> จะไปวันคล้ายวันเกิด แดดร้อนๆ มาชื่นชมดอกไม้สวยงามที่ระเบียงกันหน่อยจ้ะ ที่พ่อโบ้เขาซื้อมาให้วันก่อนนะคะ พี่น้อง บานเต็มที่แล้ว แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เป็นสีม่วงอมชมพูนะคะ แล้วก็ดูค่ะ ความที่อากาศร้อนนะคะ ความที่อากาศร้อนจะดอกชบาคุณย่าบานแล้วล่ะ เมื่อวานนี้ยังหุบอยู่นะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อน มันบานเร็ว <laughs> บานเร็วก็ไปเร็ว เดี๋ยวก็มีตุ่มๆมาใหม่นะคะ รวมถึง นี่ค่ะ กระถางที่สองที่คุณแลมโบ้ซื้อมาให้วันก่อนยังเป็นตุ่มๆ พี่น้อง และสวยงามก็เลยเลือกบลูเบอร์รี่ไปก็ชมความสดชื่นของดอกไม้รับลมเย็นๆ <laughs> พร้อมกับอากาศอุ่นๆนะคะ เพราะว่าแดดแรงค่ะ แต่ว่าเราก็พึ่งพัดลมนะคะ แล้วก็พึ่งลมจากธรรมชาติด้วยจ้ะ คุณแลมโบ้ก็มานั่งคำนวณดูจากการที่เราเก็บใส่ถังมาแล้วก็มาคัดเลือกนะคะ รวมถึงเห็ดด้วยนะ ทริปนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ ประมาณหมื่นกว่าบาท ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิป ติดตามให้กำลังใจเสมอมานะคะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า อัปเดตเพิ่มเติมในเรื่องของลิงงอนนะคะ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วห้านะคะ ในนี้มีแปดกล่องกับอีก 2 ลิตรค่ะ รวมทั้งหมดทริปนี้ก็คือได้ 41 ลิตรนะคะ 2,050 โครนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ 6,970 บาทนะคะ ส่วนเห็ดคุณแลมโบ้บอกว่าทั้งหมด 6 กิโลนะคะ กิโลละ 200 โครนค่ะ ก็เป็น 1,200 โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 4,080 บาทค่ะ ทั้งเห็ดทั้งลิงงอนในทริปนี้ 11,050 บาทโดยประมาณนะคะ จบลงโดยบริบูรณ์นะคะ การพาพี่น้องกลับไปเก็บเห็ดและก็ลิงงอนในป่าเมืองเดิมนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า